สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศ ลุ่มสม รับหน้าที่ดำเนินรายการข่าวพลับพลาไชยนิว วันนี้ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย มีข่าวสารและกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ โดยเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย และสมาชิกกลุ่มธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ตำบลพลับพลาไชย ให้การต้อนรับและพูดคุยหารือกับนายอนันต์ ภู่สิทธิกุล และคณะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่อง แนวทางการยกระดับคุณภาพ และราคากระบือของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ณ ที่ทำการกลุ่มธนาคารโคกระบือตำบลพลับพลาไชย หมู่ที่ เจ็ด นายพิรศักดิ์มาศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย เข้าร่วมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสรรหาและคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลให้มีความเข้มแข็ง และมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ณ ห้องประชุมขุนแผน ศาลากลาง จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย พร้อมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลพลับพลาไชย จัดกิจกรรมวันไหว้ครูเพื่อให้ลูกศิษย์พึงระลึกถึงครูบาอาจารย์ แสดงออกถึงความกตัญญู ทดแทนพระคุณครู แสดงความเคารพ ณ โรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาไชย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานจัดเก็บขยะมูลฝอย ลงพื้นที่เก็บขยะบริเวณหมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สิบสาม ค่ะ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ตำบลพลับพลาไชย ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าปริมาณน้ำฝนอยู่ในระดับปานกลาง โรค อาร์ เอส วี ภัยอันตรายใกล้ลูกคุณ อาร์ เอส วี ติดต่อกันแบบดรอปเล็ตจากสารคัดหลั่ง น้ำมูก น้ำลาย ผ่านการไอจาม และการสัมผัสโดยตรง อาการเริ่มแรกคล้ายเป็นไข้หวัดทั่วไป คือ ไข้ ไอ จาม ให้สงสัยว่าติดเชื้อ อาร์ เอส วี คือ ไอมีเสมหะเหนียว ไอมากจนอาเจียน อาจมีหายใจเร็ว แรง หายใจลำบาก หรือหายใจแบบมีเสียงหวีด ใครบ้างเสี่ยงต่อการติดเชื้อ อาร์ เอส วี เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง กลุ่มโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ทารกคลอดก่อนกำหนด ดิฉัน นางสาวเบญจมาศ รูปสม ขอจบการนำเสนอข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ